สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel Crypto Rock นะครับ วันนี้จะขออนุญาตไปเยี่ยมชมบ้านเพื่อนๆฮะ ตอนแรกผมเข้ามาที่ Town Square เนาะเออดูรายชื่อแล้ว อุ๊ย ไม่คุ้นหู คุ้นตาไม่รู้จัก ทีนี้เราจะไปเยี่ยมบ้านเขา เอ๊ะ เราจะโดนกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือเปล่า นะครับ ก็เลยเข้าไปที่ Discord ฮะ ขอความร่วมมือจากเพื่อนๆที่กำลัง on อยู่ที่ห้อง Voice นะ บอกว่าผมขออนุญาตไปเยี่ยมบ้านได้ไหมนะครับ แล้วก็อย่าเอาเรื่อง Crypto Rock นะฮะครับ ครับก็เพื่อนๆ โอ้โห มายืนให้ความร่วมมืออย่างดีเลย ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับอ่าคุณเอ็มนะครับ คุณบิ๊กนะครับอ่าคุณนก คุณวิม แม่เปิ้ลนะอ่ามีวิลเลจเจอร์คนหนึ่งเออผมไม่รู้จักชื่ออ่านะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบ้านเพื่อนๆแบบไวๆกันฮะนะครับ มาวิธีการเยี่ยมชมก็คือเพื่อนๆคลิกนะครับ ถ้าเพื่อนๆเขาออนไลน์อยู่นะฮะเนี่ยนะฮะมันจะมีรายชื่อเพื่อนๆขึ้นมานะครับ ผมขออนุญาตเรียงไปเลยนะครับ เป็นคุณเอ็มคุณบิ๊กนะคุณนกนะเออเราไปเยี่ยมชมที่ผมไม่เคยไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเลยนะ มีไปเยี่ยมบ้านคุณปอนอยู่ครั้งเดียวนะครับอ่ะไปดูกันครับ ไปที่บ้านคุณเอ็มก่อนเลยคุณ Nobody อ่านะฮะโอ้โหโรงงานทำงานอย่างหนักเลยฮะ นี่มันโรงงานนรกหรือเปล่าฮะครับ โอ้โห มา มาฮะโรงงานไม้นะอ่าโรงงานแร่ฮะลงโอ้โหเพื่อนๆ เป็นคนที่มีวินัยจัดนะครับ ทุกโรงงานทำงานหมดเลยฮะ สุดยอดปรบมือครับปรบมือปรบมือปรบมือสุดยอดสุดยอด โรงงานหนัง โรงงานหินนะครับอ่าโรงงานแร่ โรงงานไม้โอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับอ่านะครับมีล็อกกี้นะครับทุกแปลงเลยนะครับออสซี่ยังไม่มีนะอ่าคุณเอ็มยังไม่มีออสซี่นะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าคุณเอ็มนี่ตัวตึง Bitkub Metaverse มากๆนะครับจากสายฟรีลงทุนนิดหน่อยนะตอนนี้คุณเอ็มมีแปลงของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ลง stem ลง seed นะเพื่อหารายได้ที่ทางฝั่ง Bitkub Metaverse ได้เยี่ยมมากๆเลยแล้วก็คุณเอ็มเป็นคนหนึ่งที่ผมอยากจับมาสัมภาษณ์มากๆเลยเกี่ยวกับ Bitkub Metaverse นะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณเอ็มขยันมากๆโรงงานทุกโรงงานทำงานหมดเลยนะครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอ่ะทีนี้กลับบ้านยังไงฮะ <laughs> กลับยังไงวาร์ปกลับที่เดิมใช่ไหมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะเออแบบว่ามือใหม่หัดเยี่ยมนะฮะอ่ะมากันต่อครับต้องสวิตช์เป็นออนไลน์ถูกไหมเออตอนเนี้ยสมมุติว่าถ้าเป็นทางฝั่ง Bitkub Metaverse นะฮะอนาคตเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าเขาจะ กันได้ว่าเออบ้านเขาเป็น private หรือบ้านเขาเป็น public นะฮะก็คือว่าเข้าไปในบ้านคนอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยตอนนี้ Morning Moon ยังแบบ สามารถเข้าไปชมบ้านคนอื่นได้โดยไม่มีข้อจำกัดนะยกเว้นว่าเพื่อนๆเนี่ยทำตัวเองเป็นออฟไลน์นะครับก็คือไม่เห็นคนอื่นแต่มันอาจจะมีเคสนี่ไงผมอยากจะออนไลน์เพื่อเจอเพื่อนๆแต่ผมอาจจะแบบบ้านรกไม่อยากให้เพื่อนๆไปเยี่ยมอะไรเงี้ยอาจจะมีเหมือนกันอ่ะก็ลองฝากทีมงานลองพิจารณาเนาะแต่ความจริงแบบนี้ก็ดีฮะนะครับอ่าไม่ต้องปิดบังกันนะครับเปิดเผยนะฮะเป็นคนเปิดเผย นะครับ <laughs> ไปเยี่ยมชมได้อ่ะต่อด้วยบ้านคุณบิ๊กนะครับ Animal Will Do นะเออไปไปชมบ้านคุณบิ๊กกันนะครับ อ่ะบ้านคุณบิ๊กนะครับ อ่ามาดูมาดูอุ้ย น้องว่ายน้ำโอ้โหนะฮะ คุณบิ๊กนี่เป็นสาย เอ็น เอฟ ที Staking นะ อ่าเรียกว่า น้องๆอันนี้เวลประมาณเวลสามเวลสี่นะอ่าเราคลิกดูไม่ได้มีอยู่ทั้งหมดเอ่อสามตัวสี่ตัวใช่ไหมสามสี่ตัวเออประมาณนี้นะ เอ้ยเวลเต็มแล้วสิเวลเต็มแล้วนะครับเนี่ยอืมนะนี่อย่างเทียดอปนะครับเทียดอปน้องๆทำงานกันเต็มที่เลยนะครับ ช่วยกันปั๊มหาเงินนะนี่อันนี้เวลเวลสามนะ มีน้องๆสามตัวนะครับ โอ้อันนี้ก็จัดสุดไปแล้วจัดสุดไปแล้วโอ้จัดสุดหมดเลยครับเพื่อนๆ คือถ้าเป็นตัว ล็อกกี้ล็อกกี้อ่าคุณบิ๊กจัดสุดหมดทุกฟาร์มฮะเออล็อกกี้ล็อกกี้นะคุณบิ๊กจัดสุดหมดทุกฟาร์มส่วนออสซี่ออสซี่นะครับจัดสุดในส่วนของฟาร์ม อ่า บับเบิลอ่าในส่วนของฟาร์มบับเบิลส่วนฟาร์มอื่นน่าจะทยอยทยอยอัปเดตอัปเกรดนะครับอืมโอ้เยี่ยมฮะเยี่ยมฮะนะครับทีนี้ก็จะมีเงินหมุนเวียนนะเพื่อนๆนะมีลูมินะครับในการหมุนเวียนเพื่อใช้จ่าย ในการที่เอาไว้ใช้ต่อยอดในการเล่นเกมหรืออ่าเป็นรายได้เสริมถอนออกนะครับจากเกมแปลงเป็นครับก็ได้นะครับโอ้เยี่ยมเลยฮะคุณบิ๊ก อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเพื่อนๆท่านอื่นต่อไปนะนะครับ ถัดมานะครับเหยื่อของเรา คุณวิมอ่าคุณวิมคุณวิม คุณวิมนี่ ล่าสุดก็ตัวตึงเกม Rumble Royale ของเรานะฮะ เราจัดกิจกรรมทุกวันเสาร์นะเพื่อนๆนะเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจัดไปนะครับมีผู้โชคดีได้ของรางวัลเยอะแยะเลยอยากให้เพื่อนๆมาร่วมกันนะที่ Discord ของ Crypto Rock นะครับอ่ะมาดูบ้านคุณวิมกันนิดนึงบ้านคุณวิมกันนิดนึง อ่าขยันฮะอ่าลงโรงงานไม้นะอืมคุณวิมลงโรงงานไม้นะฮะ อ่ามี ล็อกกี้ทำงานอยู่นะครับมีล็อกกี้ทำงานอยู่นะฮะ เออ แล้วก็โอ้ล็อกกี้ขยันนะครับ มีเลเวลประมาณ สอง สาม นะครับ อของคุณบิ๊กเมื่อกี้น่าจะ มีไม่ถึงห้าแต่คุณบิ๊กน่าจะเปิดสล็อตนะครบเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆคือความจริงอ่ะเรามีล็อกกี้หรือออสซี่ไม่ต้องครบห้าตัวก็ได้อย่างเช่นอาจจะมีสามตัวแต่เราเปิดสล็อตน่ะ ล่วงหน้าไปจนครบห้าเลยมันจะช่วยเพิ่มฮะเปอร์เซ็นต์ ในการ staking ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเพื่อนๆเปิดเต็มห้าสล็อตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้ แรงขุดของเพื่อนๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับคนที่มีลูมิเพียงพอในการเปิดสล็อตนะอ่าของคุณวิม มีฟาร์มไก่ด้วยนะครับ ซึ่งมันหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอนะครับอันนี้ Crypto Rock ไม่แน่ใจนะ เออใช่ไหมหาหินทองหาเอ่อหินแดงใช่ไหมฮะอ่านะครับมีกุ๊กกุ๊กด้วยนะครับพอดีผมไม่ได้ลงไว้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไม่ได้ลงไว้ก็เลยไม่แน่ใจนะเออแต่รู้สึกจะจะหมดไปแล้วแต่ทีนี้ถ้าเราไม่ได้เอาลูมิออกหรือเปล่าอ่านะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ <laughs> ว่าผมพูดผิดพูดถูกนะถ้าเราไม่ได้เอาลูมิออกเออ น้องไก่ก็เลยยังอยู่หรือเปล่าอุ้ยน่ารักเชียวนะครับมีเจี๊ยบทองด้วยเออนะเจี๊ยบทอง <laughs> ถือเป็นเจี๊ยบทองไปนะเออนะอ่ะมีโรงงานด้วยนะครับแหมเยี่ยมเลยฮะเยี่ยมเลยนะครับ ก็สามารถหารายได้นะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำ เอ็น เอฟ ที staking เอาไว้นะครับ ของคุณวิมรู้สึกจะเดินยากนะคุณวิมนะผมอยากจะเข้าไปชมข้างในเนี่ยเดินยังไงฮะ <laughs> เดินอ้อมได้ไหมเออมาดูออสซี่หน่อยมาดูออสซี่ อ่านี่มีออสซี่อยู่ด้วยนะทำงานอยู่นะฮะอืมนะครับ คุณวิมน่าจะกลัวผมเข้าไปขโมยอ่ะอืมนะครับเลยกันไว้ นะฮะไม่ให้ เดินเข้าไปได้นะเออ ความจริงก็เดี๋ยวใครมีเยอะๆนะเดี๋ยวหยิบกลับบ้านสักตัวสองตัวนะครับอ่ะเยี่ยมเลยครับมีความขยันนะโรงงานทำงานอยู่นะครับอ่ะไปต่อกันเลยครับบ้านคุณวิมเสร็จละ ไปต่อกันที่ เหยื่อรายต่อไปของเรานะครับ แหมต้องขอบคุณมากๆนะที่ ให้ผมได้เข้ามาเยี่ยมชมบ้านนะของเพื่อนๆ เอ๊ะ ใครหายอ่าแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลยืนอยู่โอเคไปครับไปชมบ้านแม่เปิ้ล โอเปิล สวีไข่ เขาบอกว่าเป็นชื่อดาราจีน ใช่ไหมแม่เปิ้ลหรือเกาหลีฮะโอ้พอดีผมไม่รู้จักนะก็ถามแม่เปิ้ลว่าเออชื่อนี้มาจากไหนนะเป็นเป็นดาราน่าจะติดตอนนี้ช่วงนี้แม่เปิ้ลภารกิจเยอะฮะนอกจากเอ่อเล่น Morning Moon เล่น Bitkub Metaverse นะครับแม่เปิ้ลยังต้องดูซีรีส์ด้วยฮะนะครับ เออภารกิจแม่เปิ้ลเยอะจริงๆนะครับ <laughs> อ่ะครับไปฮะแซวเยอะไปเยี่ยมบ้านแม่เปิ้ลกันฮะ ผมอ่านถูกไหมเนี่ยสวีข่ายสวีข่ายเออไม่ไม่ไม่รู้จักต้องขออภัยจริงๆไม่ได้ดูซีรีส์เลยนะนะครับอ่ะนะครับขออภัยด้วยอุ้ย แหมมีตู้ปลาเออแม่เปิ้ลมีตู้ปลากับเขาด้วยเออ แหมอันนี้แตกต่างจากเพื่อนๆนะโอ้โห แล้วที่แตกต่างเลยนี่คือฮะ ฟาร์มสวยงามเลยนะ โอ้แม่เปิ้ลขยันจริง แม่เปิ้ลนี่เป็นคนขยัน เออนะ แล้วก็มีออสซี่มีล็อกกี้นะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับคือทุกคนจะมี เอ็น เอฟ ที staking นะแล้วก็ตอนนี้นะครับ ก็หมด phase ของล็อกกี้ล็อกกี้ไปแล้วมันจะเป็นแบบล็อกกี้แบบ Leaf Rate ล็อกกี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับราคามันจะถูกหน่อยแต่ว่าแรงขุดมันก็จะต่ำลงไป นะครับลองดูฮะเพื่อนๆลองสังเกตนะแนวทางการเล่นของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับว่าเอ๊ะส่วนใหญ่เขาจะทำกันยังไงเขาจะอุ้ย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 โอ้โห นี่ผมต้อง แข่งเรื่องความขยันแล้วแหละเออให้คะแนนแข่งความขยัน คือตอนนี้แม่เปิ้ลน่าจะนำอ่ะ <laughs> จริงๆนี่สามโรงงานทำงานทุกอันนะเออเพื่อนๆทำงานทุกอันนะทุกโรงงานทำงานหมดแถมยังปลูกนะครับลง seed ของ นี่ไม่ได้ลงแค่ seed แครอทนะฟาร์มเดียวนะนอกนั้นลงหมดนะนี่ถ้าตึงจะจัดนี่อย่าบอกว่าลงบ่อปลาด้วย นะไม่มีนะแม่เปิ้ลไม่ได้ลงบ่อปลาไว้ อ่ามีอยู่ตรงนี้นะบ่อปลาแม่เปิ้ลนะครับ มาชมบ่อปลาแม่เปิ้ลนี่แต่ไม่ได้เลี้ยงไว้ไม่ได้ลงไว้นะฮะ เออไม่ได้ลงอาหาร fish food ไว้นะครับ แต่มีปลาฮะเราไปซูมดูปลาแม่เปิ้ลกันหน่อย โอ้มีกุ้งฮะอ่าแล้วก็ตัวอะไรนะอันนี้ผมผมลืมเอ่อเอ่อเนี่ยน่าจะเป็นปลารุ่นหนึ่งอ่าปลารุ่นหนึ่งเพราะว่าผมก็ เปิดรุ่นหนึ่งไว้อยู่เอ่อรุ่นสองยังไม่ได้เปิดนะครับรุ่นสองยังไม่ได้เปิดอืมนะฮะ โอ้เยี่ยมเลยฮะแม่เปิ้ลนะครับอ๋อก็ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับอ่านะครับเยี่ยมทีเดียวเลยฟาร์มแม่เปิ้ลน่าสนใจน่าสนใจตอนนี้ถ้าให้คะแนนความขยันต้อง ต้องยกให้เขาต้องยกให้เขาอ่ะโอเคครับไปกันต่อฮะเออไปไปไปนะครับ อ่ะตอนนี้แม่เปิ้ลแซงนะตอนนี้แม่เปิ้ลแซงนะ ตอนแรกเป็นคุณเอ็มนะคุณเอ็มนี่โรงงานสี่โรงงานทำงานหมดใช่ไหมแต่คุณเอ็มไม่ได้ลง seed นะครับไม่ได้ลง seed นะแม่เปิ้ลนี่โรงงานทำงานหมดอ่ะแต่แม่เปิ้ลไม่มีหนึ่งโรงงานมั้งนะใช่ไหมแล้วก็อ่าลงปลูกทุก เกือบทุกฟาร์มเลยนะเกือบทุกฟาร์มเลยขาดแค่แครอทกับ ตัวบ่อปลานะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับ คุณนก คุณนกนันชพร คุณนกนันชพร อ่า มาครับ ไปฮะ คุณนกนี่ผมว่า เอ็น เอฟ ที Staking น่าจะจัดเต็มๆ มา มาดูกันนะครับ อุ๊ย อุ๊ย นั่นไง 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 โอ้โห เพื่อนๆ แหมเรียงเป็นระเบียบฮะ เป็นระเบียบเรียบร้อย คือจัดไว้เลยมุมนึง อ่า จัดไว้เลยมุมนึง ให้มันแบบมีที่กว้างๆฮะ อ่า เอาไว้เตะบอลนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ <laughs> หยอกหยอก อ่า นะครับ อุ๊ย โรงงานไม่ทำงานนะคุณนกนะ อ่า โรงงานยังไม่ทำงานนะ น่าจะยังเก็บสะสมรวบรวมทรัพยากรอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของฟาร์มต่างๆนะครับ อาจจะไปลงที่ตัวรองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็จะ อ่า ส่วนก็จะมีทั้ง ไอ ดี รอง ไอ ดี หลักเนาะ เออ ความจริงเนี่ย อ่ะ ผมวัดคะแนนเทียบกันให้ที่ตัว ไอ ดี หลักแล้วกัน บางท่านอาจจะไปปลูกไว้ที่ ไอ ดี รองบ้างอะไรบ้างเนาะ เออ ผมจะไปเทียบบอกว่า โอ๊ย คนนั้นขยัน คนนี้ไม่ขยัน ความจริงก็ไม่ถูกต้องหรอก เพราะว่าบางคนเนี่ยเล่นหลาย ไอ ดี นะครับ บางคนเล่นหลาย ไอ ดี แล้วก็นะฮะ ไม่ได้ลงที่ตัว ไอ ดี หลักเสมอ เออ ประมาณนั้น ผมใช้คำประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อ วนเดินดูต่อนะฮะ ครับ อ่า ไก่ไปแล้วนะ ฟาร์มไก่ไปแล้วนะครับ มีตัว ออสซี่ ออสซี่ อ่า ซึ่งดูจากทรงแล้วน่าจะกำลังพัฒนานะครับ ให้มัน อ่า ใหญ่โตโออาขึ้นนะครับ อันหลังนี่แครอทนี่มีอยู่ สาม ตัวละนะครับ อ่า ฟาร์มอื่นมีตัว สอง ตัวนะครับ มีตัว สอง ตัวยืนอยู่นะครับ เลเวล สอง นะครับ แล้วก็น้องบับเบิล บับเบิลยังเป็นเลเวล มียืนอยู่ตัวเดียวก็จริงนะ แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะอัพเปิดสล็อตเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มแรงขุดนะครับ อืม ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะเพื่อนๆนะ สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมจะลงออสซี่ ตัวละ เก้าสิบ ลูมิเนาะ เออ เราเปิดสล็อตรอก็ได้นะฮะ อืม แต่ที่แน่ๆเนี่ย ล็อกกี้จัดเต็มทุกฟาร์มทุกตัวนะครับ หนักจริงๆ แล้วก็ต้องบอกว่าผมว่าคุณนกเนี่ยไม่ได้มีเต็มแค่ ไอ ดี นี้นะ น่าจะมี ไอ ดี อื่นด้วย เพราะว่าคุณนกเนี่ยเป็นคนน่าจะรักล็อกกี้ล็อกกี้มากนะครับ เวลาที่ไป ตอนที่เขาถึงรอบเนาะ คุณนกจะมาเปิดใน Discord โอ้โห มีหลายตัวเลย แล้วแต่ละตัวนี่แรงขุดแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ อืม นะ อ่า โอเคครับ ก็ถือว่าทุกท่าน บ้านแต่ละคนก็จะมีสิ่งที่น่าประทับใจแตกต่างกันไปนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่มาให้ผมได้ทำการรีวิวบ้านนะครับ ของเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็นะครับ ขออนุญาตขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพิมพ์บอกขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ ก็เราสามารถแชทได้นะเพื่อนๆนะนะครับ ก็จะมีคุณ Nobody คุณเอมนะครับ คุณ Big Animal นะครับ คุณวิม แม่เปิ้ลนะครับ แล้วก็คุณนกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งค้างฮะ เดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไม ทำไมมันค้าง จึ๊บ อ่ะ โอเค โอเคครับเพื่อนๆ ก็เอาใจช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้ มูนมูนไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สนุกไปกับเกมเกมนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ก็ฝากเรื่องของการเยี่ยมเยือนเพื่อนบ้านเนาะ บางทีเนี่ยการที่เราได้ไปดูบ้านคนอื่น เราก็ได้เห็นแนวทางนะครับ ในการเล่น ได้ไปเห็นความขยันของเพื่อนๆนะครับ ทำให้เราเกิดความฮึกเหิมนะครับ ในการที่จะเล่นเกมนี้สู้ๆไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ